น่ารักอะน่ารักดูจากท่าทางแล้ว อือหือวิ่งดูวิ่งวิ่งกลางแขน เป็นอาราเล่เหรอหนู หนูเป็นอาราเล่เหรอครับเออเบรกเบรกหัวทิ่มเลยอือ ว่ายน้ำดูว่ายน้ำว่ายน้ำปอมแปมว่ายน้ำเป็นลูกหมาตกน้ำเนี่ยเออว่ายน้ำอยู่กับปอมปอมนี่มัน quest โลลิชัดๆอีกสอง quest ที่เป็นจีนกับเวนตินี้ ชิดซ้ายเลยอ่ะเราจะเน้นเราจะเน้นแค่คลีคนเดียวนะโอเคจีนกับเวนติเราจะไม่เน้นโอเคป่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งคือตอนเนี้ย quest ทุกอย่างที่มีของผมเนี่ยตันหมดแล้วแหละอืมซึ่งมันจะมี quest พิเศษ ระดับตำนานมาให้สาม quest จะต้องมี rank สามสิบสอง สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบหกก่อนซึ่งเราก็จะมาสรุปโดยย่อเรียงลำดับกันเลยเริ่มตั้งแต่ quest ที่สามสิบสองนะฮะ คือของน้องคลีนะฮะซึ่งเราจะได้ข้อมูลจากชาวเมืองมานะ ครับว่า
Strongest fighter in Mondstadt?
มีผู้แข็งแกร่งที่สุดในเมืองลมนะฮะ
I am sorry, but I cannot help.
อยู่นะ ครับ
I do not have any relevant documentation on that topic.
แล้วก็เก็บ ข้อมูลจากชาวเมืองมาแล้วก็มาหาหัวหน้าจีนนะครับ
Oh, well that sucks.
เพื่อสืบหาผู้ แข็งแกร่งที่สุด
Paimon was hoping he would at least make the top five.
ในเมืองลมนะ ฮะ ซึ่งรู้สึกหัวหน้าจีนก็ไม่มีข้อมูล
<laughs> Well,
อะไรมากมายนะคือไม่มี
although I do not have the data to make such an assessment,
เลย เราก็เลยขอตัวออกมาจากห้องนะฮะแล้วก็มาเจอกับโลลิ
Huh? Ah! Oh! Oh.
Are you all right?
Oh. Huh? Huh? Oh. Uh, I... I'm fine. I'm not hurt. Sorry for bumping into you.
Hey, look! There's some writing on here.
โลลิคนที่สองรองจากน้องจีจี้น่ารักไม่แพ้กัน
Explosion inside city wall.
เลย
Grounded be thy woe.
ซึ่งก็คือน้องคลีนั่นเองนะครับ
Explosions can hurt people.
น้องคลี
Jean can...
จะให้เราช่วยเธอตา
Yikes!
มหาสมบัติ
Mister Kaeya wrote these down for me.
ที่หายไปนะฮะซึ่งสรุปแล้ว
Um,
สมบัติที่หายไปของเธอ
they're, um,
นั้น
survival rules.
ก็ไปอยู่กับ แอบบี้เมดตัวหนึ่งนะฮะ ดูดูสายดูสายดูสายไปสายไปสายไป save shot นี้ไว้
We're here! This is the place. Look, this is where my huge treasure was buried.
ซึ่งแอบบี้เมดคิดว่าสมบัติของเธอนั้นคืออาวุธที่ร้ายแรงนะครับแต่สรุปสุดท้ายก็คืออาวุธระเบิดนั่นเองครับซึ่ง นั่นแหละครับ พอไปแตะมันมันก็ระเบิดใส่เรียบร้อยฮะ ซึ่งน้องคลีก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าเหมือนจะโดนหัวหน้าจีนกำชับไว้นะครับ ว่าห้ามเอาระเบิดไปใส่ใครนะครับ แล้วก็ได้ไอตัวคีย่านะฮะ ไอตัวดาบน้ำแข็งนะฮะ อ่า ไซโค ไม่เรียกไซโคเนี่ยปั่นน้องเล่นนะฮะ ว่าถ้าไประเบิดใส่ใครนะครับ จีนจะเอาระเบิดมาระเบิดตัวคลีด้วยนะฮะ น้องคลีก็เลยรู้สึกสลดนะฮะ
Now your precious treasure shall be your...
No, no, wait! Don't touch it!
<laughs> Oh, how you... Now, what have we here?
No! I broke the survival rules. Explosions can hurt people. Jean can be dreadful. <sighs> This is it. This time I'm done for. Mm.
Uh... Wait, so Klee's treasure is a bomb? Paimon, for one, is never picking a fight with her, ever. Hold on. Why has she gone and run off? Seems like it. Well then, let's head to the Knights' headquarters and report to Jean.
จนสุดท้ายเราก็เลยไปอธิบายกับหัวหน้าจีนนะครับว่ามันคือแอปปี้เมดนะฮะ
Klee? You're here too?
หัวหน้าจีนก็เลยให้อภัย น้องคลีครับ
I turned myself in.
แต่ว่าก็ยัง
Huh?
ถามถึงเหตุผลว่าไอ้สมบัตินั้นคืออะไรฮะ
I, my, my bomb, I,
ซึ่งมันก็คือระเบิดนะ ครับ
I hurt someone.
น้องคลีเราก็เลยต้องไปรายงานตัว กับ
I broke the rules.
ห้องขังนะครับ
I'll never see the light of day again. <laughs>
Klee, I need you to answer me. You said someone was injured. Where are they? Why is that?
But, but Mister Fluffball was only a thief. He didn't deserve to blow up.
Hey, come on now. Paimon already told you that the Abyss Mages are the bad guys. And actually, they're the worst kind of bad guys you can imagine. They don't just hate the good guys, they hate all
Mister Fluffball was a bad guy on purpose? <laughs> Mister Fluffball is the enemy of humanity. What? What? I don't get it.
This was an oversight on my part. I did not tell you these things before because you are still young. In fact, the Abyss Order is a hostile force in Mondstadt, which has been unusually active lately.
Ludiar passed him? Whoa!
อืม แล้วดู แล้วดูเต้น อืม เต้น อ่ะ เต้นเข้า เต้นเข้า เราจะ save ช็อตนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะไปทำช็อตแยก โอเคป่ะ <laughs>
Mister Honorary Knight, you've gotta come too!
Whoop-de-doo! It's a happy ending!
Except...
Except what?
Klee, where did you hide the treasure to begin with?
Uh, I, um...
Were you trying to blow up the fish in Starfell Lake again?
I wasn't! I swear I wasn't!
Uh, she's giving us that look that means play along.
Klee?
I'll see myself to solitary confinement. <laughs> Hmm.
Paimon bets Klee must get bored in there all by herself.
โอเคเรามาถึง quest ที่สองนะครับ quest ที่สองก็คือ quest ของหัวหน้าจีนนะครับ ก็ชอบติดว่าหัวหน้าตลอดเลย
<clears throat>
เขาคือรองหัวหน้า เขาคือผู้รักษาการ เออ
Acting Grandmaster?
มันติดไปแล้วเหมือนจะพูด เหมือนพูดว่าตัวละครรองหัวหน้าเป็นหัวหน้าตลอด
uh,
Uh,
เออ นั่นแหะคือเราเหมือนจะได้
Master Jean?
oh.
ข้อความจากชาวเมืองนะฮะ ให้หัวหน้าจีนนะครับ มาแก้ปัญหาภายในเมืองนะครับ มีตั้งแต่การเรื่องภาษี
Oh, it's our honorary knight.
ยันเรื่องหาแมวนะ ฮะ ทุกคนหวังพึ่งรองหัวหน้า
Sorry, I must have been daydreaming.
จีนหมดนะครับซึ่งเราก็เอาข้อความทั้งหมดที่ชาวเมืองอยากให้
How can I assist?
Actually,
ช่วยนะ ครับไป
it's not us who need your help.
ให้
It's a bunch of other people.
รองหัวหน้า จีนนะครับ ซึ่งรองหัวหน้าจีนก็เหมือนจะรู้สึกแปลกๆนะฮะ
I see.
เหมือนจะไม่สบายหรือเปล่า
Well,
แล้ว ก็สุดท้าย
thank you for your service to the people of Mondstadt.
แล้ว รองหัวหน้าจีนก็ล้มฟุบไปครับ
<coughs>
แล้วเรา ก็ให้แล้วเราก็นำ
I have made a note of these commissions in my files, and I will
เธอมาส่ง ให้บาบาร่าดูแลรักษานะครับแล้วก็ให้แล้วก็ไปจัดการงานของชาวเมืองแทนรองหัวหน้าจีนนะครับ
<clears throat> make arrangements accordingly.
We didn't miss out on anyone's commissions, did we? Sarah's hilichurls, Charles' tax return, Margaret's cat. Seems that's everything. We'll be on our way then, Jean. Jean, are you okay? How's Jean holding up? Is it serious?
It's just burnout from work stress. She'll be fine after a good old rest. Thanks for bringing her here. She may have tried to keep soldiering on otherwise.
It's not a surprise, though. She does have a lot to get through every day.
ซึ่งกองอัศวินทุกคนก็ช่วยกันออก ไปทำงานแทนหัวหน้าจีนด้วยนะครับ
I've been waiting for you.
ซึ่งก่อนที่เราจะออกไปช่วยชาวเมืองนะฮะ ไอตัวดาบน้ำแข็งนะครับก็มา
I have been informed about Jean falling ill.
ให้เราช่วยอะไรบาง อย่างนะครับแต่
On behalf of all of the Knights of Favonius.
เนื้อเรื่องยังไม่บอกตอนนี้นะฮะ แล้วก็ก็ช่วยไปเรื่อยๆครับ ช่วยไปเรื่อยๆ
<laughs>
จน
Well, the circumstances warrant it.
เราขับ ไปหารองหัวหน้าจีน อีกทีหนึ่งก็จะพบ
This is the acting Grand Masterhood now.
ว่า รองหัวหน้าจีนนะครับไปอยู่ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ รองหัวหน้าจีนก็จะตัดพ้อนะครับว่า
Lady Vanessa,
เธอไม่
I hope your watch over Mondstadt remains unclouded.
สมควรเป็น รองหัวหน้าของฝ่ายอัศวินนะ ครับของกองอัศวินนะครับ
I do not know if I,
เพราะ ว่า
or the rest of the world, as you had hoped for,
เธอ ไม่มีความสามารถ พอนะครับ เนื่องจากว่าเธอป่วย นะฮะอืม
have become stronger.
ก็เป็นความคิดที่กดดันตัวเองครับ
Huh?
จนสุดท้ายพอเราให้กำลังใจเธอ เธอก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีพวกแอบบี้เมดนะฮะ มา รังควานเธอ นะครับ
Hi, Jean. Are you
รองหัวหน้าจีนกับเราก็เลยไปตบ ปากมันนะฮะ
Much better.
ถึงที่แล้วก็
I was not expecting you to come here.
จบ quest ฮะ กลับ มาที่เมือง
Thank you for your concern.
ก็จะมีทหารคนหนึ่งนะครับ มา เรียกรองหัวหน้าจีนไป
Are you sure?
พบที่ปราสาท
We saw you beneath the tree just now, leaning on.
โดยด่วนนะครับ ทำเหมือน ว่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น
Are you sure you aren't pushing yourself too hard?
แต่ที่จริงแล้วก็คือมันมันเป็นงานเลี้ยงฉลองที่พวก
For goodness sake,
กองอัศวินเรานะฮะช่วยกันทำขึ้น
what is happening to the world?
มานะครับ
Swan used to be the most honest fellow.
เพื่อเลี้ยงฉลองให้รอง
Now he's dumping things onto Jean.
หัวหน้าจีนนะครับก็สรุปสุดท้ายรองหัวหน้าจีนก็รู้สึกดีขึ้นนะอืมแล้วก็เป็นอันจบ
Well, Swan was clearly agitated. Maybe it is an emergency after all.
quest ไป
Oh, what's all this?
It's a thank you party for you!
A thank you party?
Jean, when we heard the news about your illness, we were all so worried about you.
We can only imagine how much pressure you must be under as acting Grandmaster, and you do.
We thought that since you so rarely take any time off, we'd take this chance to throw you a party. After all, you'll never let us do this once you're back at work.
Uh...
Jean?
I... Uh...
Huh? Is this Jean when she's shy? I've never seen her like this.
It's easy to forget that outside of work, Jean is just a normal person, like anyone else.
I... This is just all such a surprise. Thank you, everyone. This really means so much to me. Oh, it is you. Yes, I am just getting some air.
Uh-oh. It seems like something's bothering Jean.
I want to thank you again. Either way, it is good to be here together with everyone. It has lifted my spirits, and it has taught me something.
What's that?
I am definitely more of a Dandelion Knight than a Lion-Tooth Knight. The Lion-Tooth Knight represents Vanessa's past, a past in which she fought hard for Mondstadt. But it was the Dandelion Knight that represented her hopes for the future, a future belonging to the newly formed Knights of Favonius. I do believe that Vanessa watches over us, whether from high up above or from the wind all around us. Let the wind lead. The winds of freedom will guide us.
แล้วก็ quest ที่สาม ของเวนตินะฮะ จะปลดได้ก็ต้อง rank สามสิบหกก่อนนะครับซึ่งของเวนติคือเวนติไปได้ แว่น ส่อง
Take a look. See if you can see Nora's imaginary friend.
ผีนะฮะภาพหลอนหรือคน หรือ สิ่งของ
Do you see him? Do you see him?
อะไร ก็ตามที่อยู่ในจินตนาการในหัวของคนอื่นนะครับเราก็ตามส่องไปเรื่อยๆฮะเจอไปจนไปเจอ กับอีเลนนะฮะ
Huh, so it does work for
มีภาพในจินตนาการที่เป็นเพื่อนในจินตนาการเป็นรองหัวหน้าจีนนะครับซึ่งเอเลนก็จะบอกว่าเธอพยายามฝึกฝนเพื่อจะได้เป็นอยู่ในกองอัศวินนะฮะแล้วก็เธอฝึกหนักมากจนเธอไม่มีแรง
Jean? What is Jean doing here? Is Master Jean Ellen's imaginary friend?
ไปผจญ ภัยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ฮะ ที่ชื่อว่าแจ็คให้ เราฝาก
So caught up here I forgot.
ไปบอก แจ็คนะฮะว่าเธอไม่สามารถ
Ugh, but I'm so sore from tr- Honorary Knight.
ไปร่วมผจญภัยกับเขาได้นะครับ
Could you deliver a message to Jack for me?
เพราะว่า เหนื่อยล้าจากการฝึกฝนนะฮะ เราก็เลยนำข้อความไปบอกแจ็คฮะ
He's a friend of mine. Recently started as an adventure.
ซึ่งแจ็คอยู่
We were gonna meet up tonight and discuss adventure plans.
ใน dungeon กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสแตน
<sighs> Could you let him know?
ลีนะฮะซึ่งสแตนลี
If I'm not mistaken, you should find him at the Temple of the
เนี่ยเป็นนักผจญภัยในตำนานนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแต่เท่าที่เราฟังฟังเขามานะเหมือนเขาจะเป็นคนขี้โม้จะเป็นส่วนใหญ่เราก็พาทั้งแจ็คและสแตนลีนะครับบุกบ่าฝ่า
What?
ดง dungeon นะครับไปจนถึงชั้นสุดท้ายนะแล้วก็สู้บอสสำเร็จนะครับแล้ว
Stanley has an imaginary friend?
หลังจากนั้นสแตนลีพอ
It seems his imaginary friend is a seasoned warrior,
โม้เสร็จสแตนลีก็เดินหนีหายไปนะฮะแจ็ค
covered in scars from head to foot,
ก็ ขอให้ เราช่วยไปตามหาดาบในตำนานนะฮะซึ่ง
and a look of staunch determination on his face.
When hilichurls be
สแตน ลีเคยบอกไว้ว่ามันอยู่ในป่านะครับหลังจากที่เรา
Uh, it seems somebody tossed an old sword into a pile of spoils these hilichurls were already.
ไปหาดาบในตำนานที่สแตนลีเคยบอก ไว้นะฮะเรา ก็พบว่าดาบกับโล่ในตำนานนั้น
This is in terrible shape,
ก็คือดาบ
and it's so basic I...
เก่าๆกับฝาวายแต่ด้วยความที่เวนติเป็นนักกวีนะครับก็อ้อล้อซะจนแจ็คนะครับเชื่อว่า
Lo and behold, the Shield of Magnificent Honor.
ดาบกับโล่นั้น เป็นของเป็นอาวุธชั้นดีนะครับหลังจากแจ็คได้ของ
Liar, liar, pants on fire!
เรียบร้อยนะครับแจ็คก็ดีใจแล้ว ก็กลับบ้าน
A chunk of scrap wood with the handle attached.
ไปนะครับซึ่งตามระหว่างทางมาเราก็เห็นว่าสแตนลีนะ
Promised!
ครับตามมา
Aw, and I actually helped a lot this time.
ดู พวกเราตลอดเวลานะฮะเราก็เลยถามสแตนลี ไปว่าตามพวกเรามาทำไมฮะส
What are you doing here, Stanley?
Uh, <laughs>
แตนลีก็ไม่ พูดอะไรครับแล้วก็กลับไปกิน
uh, hey, <laughs>
เหล้าที่ร้าน
what do you...
The real Stanley is the one who died to save our Stanley.
เหล้าไอหัว แดงนะฮะซึ่งหลังจากที่ เราสะกดรอยตามสแตนลีไปที่ร้านเหล้าเนี่ยเราก็เห็นสแตนลี เมาอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็พร่ำเพ้อนะครับว่า
So the only reason our Stanley is called Stanley...
จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ชื่อสแตนลีนะฮะสแตนลีคือเพื่อนของเขา
Stanley,
เป็นนักผจญ
for so many years I've lived in fear.
ภัยในตำนานนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็เสียชีวิต
Fear that Mondstadt would forget all about you.
นะเพราะว่าช่วยเขาเอาไว้นะฮะจนสุดท้ายเราก็ได้
But Mondstadt must remember.
รู้ความจริงนะครับแต่ว่า เหมือนสแตนลีเองสแตนลีเก๊เนี่ยฮะก็จะ
Stanley reached the center of the Land of It was the greatest adventure there ever was.
รู้ตัวนะครับว่าพวกเราฟังอยู่นะฮะแ ต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจหรือกลัวพวกเราจะเอาไปเปิดเผยเลยนะครับ
Stanley will never die, because I am Stanley.
เพราะว่าเจตจำนงของ
I'm sorry, Stanley.
ตัวเขาเองเนี่ยที่ปลอมเป็นสแตนลีเนี่ยก็เพื่อไม่อยากให้คนในเมืองนะครับ
Getting too old. Are you guys planning on eavesdropping much longer?
ลืมประวัติ ชีวิตของสแตนลีเพื่อนเขานะครับเพราะถ้าเขาไม่สวมรอยเป็นสแตนลีเองก็จะไม่มีใครเล่าประวัติชีวิตของสแตนลีตัวจริงนะฮะจึงทำให้เขาต้องสวมรอยเป็นสแตนลีนะครับแล้วก็เล่าถึง เกียรติยศประวัติชื่อเสียงของเพื่อน
Exactly.
เขาให้คนอื่น
Even in his memory, the real Stanley isn't the living, breathing friend.
ฟังนะครับจน สุดท้ายพอเขาแก่ ตัวลงนะฮะสิ่งที่เขาเสียใจที่สุด
Instead,
ก็คือด้วยความ
he's become fixed on the image of him as that battle-scarred warrior.
แก่ของเขานะครับเขา กำลังจะหลงลืมเรื่องราวของเพื่อนเขาด้วย
I'm too old.
ความชราภาพของเขานะฮะ
I never let go.
ทำให้เวน
But still, so much has slipped away.
ตินะฮะแสดงอภินิหารความเป็นเทพให้
I'm completely no adventurer should have to go that way.
นะครับเวลา พี่โชว์เทพพี่ก็เทพเทพเนาะ
Hans Archibald.
My true name? How did you know? Ah, ah, oh, the wind. I, I can hear the wind blowing in the Mare Jivari. Oh, I always believed you existed.
Will you hand me your old friend's spirit?
Huh? Huh?
ตัวสแตนลีเกสนะฮะก็ได้เจอเพื่อนของเขานะครับที่เป็นวิญญาณนะฮะแล้วก็มีกำลัง
I can't believe it. Thank you all.
ใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับใน
And thank you, Lord Barbatos.
การที่จะ
I'm sorry.
บอกต่อ
It's gonna take me some time to calm back, but
เรื่องราว ของสแตนลีนะฮะแล้วก็ ช่วยให้แจ็คได้เป็นนักผจญภัยตามที่เขาอยากเป็นนะฮะซึ่งหลังจากนั้นเวนติก็มา
I think that
Ah, wonderful!
เล่า ปูมหลังของตัวเองให้เรา
Stanley reconnected with his true self and Jack can finally go his own way.
ฟังนะครับก็เป็นอันจบ quest ของเวนติครับนี่ก็คือเนื้อ
Do you
เรื่อง quest ใน
mean you used to look...
Yep.
ตำนานสาม quest นะครับ
My current form is not so different from the situation with fake Stanley.
งั้น ก็ขอลาไป แค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ
<laughs> I t- In old Mondstadt transpired the story to be told, where a tyrant ruled, I met a boy not that old. The lyre he played, and for a song he sought. But storm walls blocked blue sky, he was sincerely distraught. I do so wish to see the birds in flight, said he, his strong eyes filling with light. But his voice was lost in the howling wind's churn, for the whirlwind takes and gives not in return. The true sky and songs that cageless soar, were they not wishes worth fighting for? So the boy turned, extending his hand. Let us cast down the tyrant and his walls from this land. The young boy raised then the flag of revolt, and I threw myself into freedom's tumult. Victorious were we who fought to be free. Gods fell, winds whipped, nations shook violently. In the smoke, a despot met his doom, and we watched as his great tower fell none too soon. Mondstadt began anew, the story passed down, and since then never has another worn its crown.
So then what? What happened to your friend?
Say, Paimon, do you wish to hear the next part of the story?
Yes, of course! The suspense is killing Paimon! Now's the time you suddenly get a craving for apples? Real?
<laughs> Getting a little peckish or something.
Huh. Paimon's had it up to here with you!
<sighs> You know, you're so smart it almost makes me uncomfortable sometimes. But then, maybe it's right that true friends can tell what the other is thinking. A refreshing drink, a gentle breeze. <sighs> Moments like this always take me back. Back to a song that I first heard from him. Fly, fly away. Like a bird in the sky. See the world on my behalf. To the heavens may you fly.